มัน
เอ่อเหรียญสร้างบารมีรุ่นสองครับพี่
รุ่นสอง โอ้ มีเนื้อเงินนวะ
แล้วก็เนื้อเงินลงยาครับ
ลงยาโอ้ โอ้ซุ่มเนาะ
<laughs>
เออนี่นะครับ แล้วชุดที่อยู่ในคอล่ะ
มีชนะจนองค์เดียวครับองค์เชื่อม
นี่นะครับ นี่ครับถึงบอกว่าสายหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยส่วนใหญ่ชนะจนนะครับ
ครับ
เนื้อทองแดง สวัสดีครับ เอฟ ซี Sornor Channel นะครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มาที่นครนายกนะครับซึ่งจะมา ร่วมกิจกรรมกับทีมงานพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับแล้วก็มีทีมงานกรรมการรับและตัดสินพระโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับมากันหลายท่านนะครับวันนี้ก็จะมาขอชมพระประจำกายของแต่ละท่านที่พกติดกายมานะครับว่า มีรุ่นไหนบ้างนะครับมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปกันนะครับว่าแต่ละท่านมีพระประจำกายอะไรกันบ้างนะครับ กำลังดูพระกันแล้วครับนี่ ตามลพบุรีครับสวัสดีครับตามลพบุรีนี่ครับนั่นโยครับโยมุก นี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
พี่หนุ่มผมครับพี่หนุ่ม
หนุ่มบ้านเรา
หนุ่มบ้านเราครับ พาน้องสาวมาไหมครับ
วันนี้มาบ้านเขา
อืม
วันนี้มาบ้านเขา
ไหนขอดูภาพประจำกายนะตามลพบุรี มีอะไรมามั่ง
มีเหรียญชนะโจรครับ
เหรอ
ชนะโจรทองคำแล้วก็มีหนุมานไม้มะกรูด
อืมไหนขอชมหน่อยสิควักออกมาหน่อย นี่นะครับเนื้อทองคำนะครับตามลพบุรีนี่ก็เป็นกรรมการรับรัฐสินพระนะครับ โอ้ไม่ต้องถอดมาก็ได้ไว้นะเดี๋ยวหาย นี่นะครับเป็น เนื้อทองคำแล้วชนะจนมีเสืองาสี่เจ็ดนะนี่ชนะจน นี่ครับชนะจนนะครับ
อันนี้ด้านหน้าด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณฮะ
หมายเลขอะไรเนี่ย
หมายเลขสิบเอ็ดครับหนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ดด้วยนะครับอืม นี่ครับน่าจะหลายแสนนะครับตรงนี้รวมทองก็น่าจะมีสามแสนบวก
ครับ
เสืองาสี่เจ็ด
เสืองา
เลขอะไร
เสืองาสี่เจ็ดตัวนี้เลขหนึ่งแปดเจ็ดฮะ
หนึ่งแปดเจ็ดโอ้
หนึ่งแปดเจ็ดฮะ
รวมทองก็น่าจะสามหมื่นบวกนะครับตัวนี้นะครับ
ได้อยู่ฮะ
ครับ
แล้วก็มีมีหนุมาน
ที่ไฮไลท์นี่นะครับหนุมานนะครับ
นี่
นี่นะครับ
เชือกไปไหนแล้ว
หนุมาน
หนุมานไม้มะกรูดครับ
หนุมานเลขห้าหก
ห้าหกอืมนี่นะครับตามลพบุรี
ห้าหก เป็นหน้าเป็นหน้าโขนนะ
หน้าโขนนี่ครับ
ก็คือรุ่นนี้จะมีสามหน้าเนาะ
อืมใช่ นี่ครับ
ตัวนี้จะเป็นหน้าโขนจะจะ
สามองค์นี่ทั่วที่ทั่วไทย
สามองค์นี้ไปด้วยกันตลอด
เป็น อ๋อเป็นชุดประจำกาย
ใช่ครับชุดประจำกายครับ
อื ม
อันนี้เป็นตรง ก็ประมาณนี้นะ
นี่ครับ ตามลพบุรีนะครับกรรมการรับรัฐสินพระโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็เป็นเลขาชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
ครับผม
อันนั้นโยครับ
ครับผม
อะไรนะ
นะครับ
ตะกรุดทองคำ
อันนี้ทองคำ
ไหนหลวงพ่ออะไร
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเลย อันนี้ดูเลย เก็บไว้ก่อน
ไอ้ดูในคอได้อะไรอ่ะ
อันนี้มีแค่นี้ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ
มีแค่
ถ้าสาย
สร้างสร้างบารมีครับรุ่นสอง
สายหลวงพ่อเพี้ยนสังเกตนะต้องมีหนุมานไม้มะกรูดครับ
ก็หนุมานไม้มะกรูดครับ
นี่นะครับ
แล้วก็
โยนะโยนี่ก็เป็น
ตะกรุดปีห้าศูนย์ครับ
ตะกรุดปีห้าสิบไตรมาสห้าสิบนะ
ครับผม
โยนี่ก็เป็นถือว่าเป็นกรรมการน้องใหม่นะครับโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ตัดสินพระอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้
อันนี้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
โอ้ได้มาจากไหนแล้วครับ
ได้มาจากพี่สอนอ
โอ
ได้มาจากผู้ผู้ถ่าย
้ โอ้อ้อนจนได้เนาะ
มาให้หมดเลยพี่
ได้จนได้เลยครับ
โอ
มาให้หมดเลย
ก้ว่าจะได้มาครอบครองนี่
ใช้เวลาเป็นปี
ใช้เวลานานมากเลยครับ
อืมนี่นะครับ
ครับผม
โยพระเครื่องครับโยมุกนะครับนี่ครับ
ครับผม
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่นะครับแชมป์นี่นะครับ
โอ้มันกลับด้านพี่
สวัสดีครับ
แชมป์บ้านหมี่นะครับ
ครับผม
คนนี้ก็เคยลง story ใน YouTube ไปแล้วนะครับ
เฮ้ย
ขายใหม่
มัน
นี่นะครับแชมป์วันนี้แชมป์พกอะไรมา
ชนะจนครับเดี๋ยวชนะจน
นั่นเห็นไหม สายหลวงพ่อเพี้ยนต้องมีชนะโจรติดคอแน่นอน
ชนะจนกับเหรียญรุ่นแรก
แล้วก็เห็นอะไร แปดเหลี่ยมเนื้อเงินนะครับ
ต้องเอาด้านนี้ลง
ครับผม
ใช่ไหม
สีวับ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 เลย
นี่นี่นี่
นี่คือชุดประจำกาย
ครับผม
ที่จะต้องติดกายตลอดถ้าไปไหน
ใช่ครับ
โอ้โห
ติดตัวตลอดเวลาครับ
แล้วชุดที่ลงคลิปไปยังอยู่ครบไหม
อยู่อยู่อยู่เกือบไม่ครบแล้วครับ
ถูกแล้วเมื่อกี้ถูก
นี่นะครับแชมป์บ้านหมี่นะครับเป็นกรรมการรับรัฐสินพระโต้หลวงพ่อเพี้ยนด้วยครับแล้วก็เป็นคณะบริหารชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ
ต้องตอกถ้าตอกแรงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งจะชัด
ก็ขอบคุณมากครับ มาถาม พี่หนุ่มพี่หนุ่มครับนี่ครับพี่หนุ่มผมนะครับ
แต่อันนี้ก็พอได้อยู่
นี่นะครับตะกรุด อยากรู้ว่าตะกรุดดำน้ำเป็นยังไงต้องดูพี่หนุ่มนี่นะครับ
เล็กอีกใช่ไหม
อ๋อนี่ครับ
นี่ครับ
ใส่กันเปื่อยไปเลย
โอ้โหนี่นะครับ
ใส่ตามสูตรโบราณ
หนุ่มบ้านเรานะครับนี่เจ้าของธุรกิจอาหารบ้านเรานะครับ
บ้านเรา
ใส่อะไรมาบ้างวันนี้
ก็มีตะกรุดครับ
โอ้โหทั้ง
แล้วก็ตะกรุดเงิน
ทั้งนิ้วทั้งแขนทั้งคอครบหมดเลยกลัวอะไรเนี่ย
จะติดตัวตลอดอันนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งรุ่นแรก
รุ่นแรกครับรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกปีสามเจ็ด
อ๋อ เก้าเหลี่ยม
แปดเหลี่ยมครับเอาแค่แปดแปดครับ
อ๋อแปดเหลี่ยม อ๋อ
มีแค่นี้แหละ
แล้วไอ้เนื้อเงินอะไรตะกรุดอ่ะ
อ๋อตะกรุดเนื้อเงิน
ลุงอ๋อ รู้กันรู้กัน
รู้กันตะกรุดเนื้อเงิน
อ่าแล้วไอ้ที่เลี่ยมทองข้างล่างนั่นอะไร
ตะกรุดพิเศษ
พ่อกับแม่
อันนี้พระที่บ้านเลยครับขาดไม่ได้
อืมอืมครับ อ๋อนี่นะครับพี่หนุ่มนะครับ เจ้าของธุรกิจร้านอาหารบ้านเรา ลพบุรีหลังวัดเขาที่หินนะครับ
ครับผ่านมาผ่านไปผ่านมาแวะได้ครับ
เต็มไหมแบบนี้เต็มเนาะ จัดจะจัดว่าเต็มเลย
ครับ
ร้านบ้านเรา
ล่ะ
ถ่ายถ่ายไว้ดูแล้ว
อืมนี่ครับหนุ่มบ้านเราครับ
ยอมเลยอะว่าเต็มเลยอะ
โอเค นี่ครับเจอแล้วครับเบาหวิวนะครับบางปะอินครับนี่ก็เป็นกรรมการรับและตัดสินพระโต้หลวงพ่อเพี้ยน
ครับสวัสดีครับ
เลขานุการชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วันนี้ขอชมพระที่ที่ติดกายมาหน่อยสิ
อีกกายก็มีหนึ่งนี่ครับ
กำไร
กำไรเงินปีสิบเจ็ดสี่บาทครับ
สี่เจ็ด โอ้โห
แล้วก็หลักๆเลยที่ห้อยอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่เคยถอดเลยครับ
อ๋อ นี่ครับแปดเหลี่ยมครับ
แปดเหลี่ยมเนื้อทองแดงครับ
เนื้อทองแดงครับเนี่ยส่วนใหญ่ศิษย์หลวงพ่อเพี้ยนจะมีอย่างนี้นะครับ
ติดตัวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับ นี่ครับ เบาหวิวนี่ก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับพระเครื่องเขาเยอะนะครับเยอะมากนี่ครับเบาหวิว จะฝากอะไรให้ศิษย์รุ่นใหม่เข้ามาสะสมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยน
ครับก
แนะนำหน่อ็ย
จะขอรบกวนฝากถึงศิษย์น้องๆทั้งหลายนะครับหรือคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ
ครับ อืม
ช่วยกันศึกษา ศึกษาแล้วก็สะสมแล้วก็ช่วยกันพัฒนา
อืม
อันไหนไม่รู้สอบถามกับผู้รู้ได้นะครับ
ครับ
มีศิษย์หลายคนที่จะพร้อมที่จะให้ความรู้ความ
อืม เพราะตอนนี้
ตอบตอบปัญหาได้เยอะ
วัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนก็อยู่ในรายการประกวดหลากหลายเนาะ
ครับแล้วก็ของปลอมของปลอมตอนนี้จะมีออกมาเยอะของเก๊นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อช่วงนี้จะราคาราคาขึ้นเรื่อยๆและ
มีเยอะ ครับ อืม
เป็นที่แสวงหาด้วยแล้วก็จะมีของของปลอมและของเก๊ออกมาเยอะ
จานพร้อม
ได้ครับ
ศึกษาให้ดีครับถ้าไม่มั่นใจถามถามตามผู้รู้ได้
ครับก็ขอบคุณมากครับเบาหวิวบางปะอินนะครับขอบคุณครับเจอแล้วครับหมวดภูมิ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมวดภูมินะครับ
ภูมิครับ
นี่ไม่เจอกันปีกว่าแล้วผมมี มี
วันนั้นน่ะ
มีมีมีแผลกันอยู่ครับที่ล่องแพเมืองกาญครับนี่เพิ่งเจอครับ
เดี๋ยววันนี้มามานี่กันครับ
<laughs> วันนี้ต้องขอ เอาคืนแล้วครับ
ต่อได้ครับพี่หลายปีแล้ว
แล้วในคอมีอะไร
พระประจำกายก็นี่ครับหนุมานใบมะกรูด
นี่ครับ หมวดภูมินะครับ
ครับ ปีห้าแปดครับ องค์นี้
นี่
อ๋ออันนั้นมันอันนั้นมัน
ผม
อันนั้นมัน
เช่ามาจากวัดซีนเดิมแต่ว่าพิเศษคือไม่ได้ติด
อืม อ๋อ
พลอยออกมาจากวัดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกปีห้าแปดที่นี่เลยครับ
อ๋อ
ผมก็เลยไป
อ๋อเช่าจากวัดก็ตัวสามร้อยเลย
เอาสามร้อยสิพี่
เอาไปห้าร้อย <laughs> นี่ครับ
องค์นี้ไม่มีไม่มีตาพลอยครับ สังเกตดูเป็นตาเพชรผมเอาไปฝังเพชรเองครับ
อ๋อ อ๋อเป็น
แล้วก็ให้โชคให้ลาภมา
เหมือนหอยตาประมวลมันแจ็คสเปโร่
อ๋อจะต้องไปโลกมีตาเดียวครับ
มีตาเดียว
ครับเออผมเลขสามเจ็ดนะครับ
<laughs> อ๋อเลขสามเจ็ดอยู่นี่
ตัวตลอดเวลา
เลขสิบเก้าไปแล้ว
สิบเก้าไปแล้วครับ
อ๋อเจ้าของเขามาไปแล้ว
หมื่นหมื่นหกนะครับหมื่นหกราคาวิ่งครับราคาวิ่ง
โอ้ นี่นะครับ คือล่าสุดนี่ครับนี่คือเจ้าของครับหมายเลขสิบเก้านะครับเปิดไปนะปิดไปแล้วนะ
ครับ ปิดไปหมื่นหกครับแต่ว่าแต่ว่าพี่พี่เอกไม่ได้เป็นหมื่นหกครับพี่เอกได้มากกว่านั้นอีกเพราะว่าไปเอามาจากต่อจากใครนะ
นี่ครับ อ๋อ บางการ
พี่พี่กิตนะครับ
วันนั้นผมหลับผมเลยอดเลย
อ๋อ อ๋อ
ได้ติดตัวครับแล้วก็อ๋อมีมีชุดพกชุดนึงนะ
กินยานอน
พี่มีอยู่สิบกว่าตัวว่าจะขายตัวละห้าพันเนี่ย
นี่นี่นี่ครับอ๋อนี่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 ติดตัวมา
นี่ครับ โอ
อ๋อนี่ครับเป็นชุดงานะครับเสืองาของหลวงพ่อนะครับเนาะในเกษาเกษาได้
้ อ๋อ ตัวเท่าไหร่
อ่ะครับอ๋ออันนี้เก็บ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 ครับ
อ๋อ
เสืองามีดงานะครับมีเสือเอาให้ลูกสาวเอาให้ลูกสาว
อ๋อนี่แหละ
ครับนี่ครับ
สีแดงอร่อยไหม
ราคาเครื่องครับ
เสือจิ๋วนะครับเสือสี่เจ็ดห้าศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์นะครับ
สี่เจ็ดห้าศูนย์สี่เก้านะครับ แล้วก็มีดนะครับ มีดงา
ริมซ้ายสุดนี่คือสี่เก้าเนาะ
สี่เก้าครับผม
ตัวกลางห้าศูนย์และสี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้าเสือจิ๋วมีด
ครับ เก้าอีกครับ
สามหกเหรอ
ครับเลขสามหกครับหวยเพิ่งออกนะครับสามหกครับ
อืม อืม มีดนี่เอาไว้เป็นที่ตัวเองเป็นกรรมเอ่อตัวประกัน
ครับเอาไว้ตัวประกัน ครับ
นี่แหละครับหมวดภูมินะครับก็เป็นคณะบริหารชมรมด้วยครับ
ได้ครับ ครับ
นี่นะครับ
ครับ
นานๆจะเจอครั้งครับคนนี้ครับ
นานๆเจอกันนะครับ
ขอบคุณมากครับหมวดภูมิสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับเจอแล้วครับพี่ยุทธนะครับยงยุทธ
เจ้ากรมชนะ
เชี่ยวการค้านะครับพระเยอะมากนะครับใครอยากได้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ๋อ
ครับสวัสดีใหม่ทุกท่านนะครับวันนี้พระจำกายนะวันนี้เอามาแค่องค์เดียวพอ
นะ
องค์เดียวก็น่าจะพอแล้วนะ
แต่มีข้างหลังนะโอ้โหหน้าทองคำนะครับชนะมาร
ที่หนึ่งเลย
ไม่รู้ของใครก็ไม่รู้ว่าฝากไว้
ที่หนึ่งเลยขอคืนได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
นานแล้วไม่ยอมเอาคืนทีนะครับก็วันนี้มา
เหรอ
ก็อยากให้
อ่าด้านหลังมีด้วยนี่เสือเสือจิ๋ว
บอกองค์เดียวได้ไงมันสององค์นี่วันนี้ต้องมีคนเฝ้าด้วย
โอ้โห
มีเฝ้าด้วย
มาข้างหลังขาย
แล้วขาย
เสือจิ๋วต้องจิ๋วจริงถึงจะดีนะ จิ๋วใหญ่จะไม่สวย
ได้ข่าวว่ามีชนะมารเยอะนี่
ชนะมารก็มีประมาณสัก
เหรอ
เดี๋ยวไปดูที่บ้านดีกว่าก็ไม่เยอะครับไม่เยอะก็สะสมไปเรื่อยตาม
อ๋อทุนสามพันห้านะเหรียญละสามพันห้าใช่ป่ะ
สามพันห้าก็ ตอนนี้ได้ไหมสามพันห้า
แล้วเส้นทองคำนะมีอะไร
อะไรนะครับ
สร้อยทองคำนั้นผ้าอะไร
เป็นสายหลวงเป็นเต่าครับเต่า
เต่า อ๋อหลวงปู่หลิวชัว นี่นะครับ นี่นะ
สุขใจ
อ๋อรุ่นสุขใจเนื้อนวะ
ก็ข้างบ้านให้มาของวันเกิดก็เรียก
อ๋อนี่แหละครับ ยงยุทธเชี่ยวการค้าท่านนี้มีมีพระเยอะนะครับเขาจะสายสะสมนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่ครับ เดี๋ยวมีอีกท่านนะครับ มาจากอ่างทองครับเอกชัยโยครับท่านนี้ก็เป็นคณะบริหารชมรมนะครับเจอแล้วครับนี่ สวัสดีครับเอกชัยโยนี่แหละครับว่าที่เจ้าบ่าว
ในวงการครับ
เออ
วันนี้มาก็ไม่ได้พกอะไรมา มีรูปถ่ายขาวดำปีห้าแปดกับแผ่นทองเหลืองจานมือ
อืม โอ้โหแล้วแล้วสร้อยทองคำเนี่ยน่าจะเป็นตะกรุดห้าสิบหรือจีวร
จีวรครับข้างในมีเกศาแล้วก็มวลสารมีสายสิญจน์
นี่ครับ นี่นะนี่แหละครับ
ส่วนที่ห้อยเมานี้วันนี้พกมาแค่เป็นชนะมารเนื้อฉนวนออกสองขีด
อื มอืม
วันนี้พกอะไรมาเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบครับ
แล้ว แล้วที่หนีบไว้น่ะ
นี่เป็น ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีครับ
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
ไม่ได้พกมาเยอะกะ
อืม
ผมกะจะมาหาเอาข้างหน้าครับ
แล้วที่พวงกุญแจนั่นอะไร
อ๋อนี่เป็น
อ๋ออืมอืมเยอะนะ
ไม่มีครับ
มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวครับ
อ๋อ
มาคนเดียว
กล้าเนาะ
มาหาเอาข้างหน้าครับ
อ๋อ แล้วจะแต่งงานเมื่อไหร่
ก็ต้องรอโควิด
เหรอ
เลื่อนแล้วเลื่อนอีก
อืมอืมอืม
ไม่ต้องเลื่อนแล้ว ตอนนี้ติดเลยได้
โต๊ะจีนนี่ต้องมีโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะ ฮะ
มีครับ
มีโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะ
มีเขียนซองไว้แล้วเรียบร้อย แจกอย่างเดียวครับ
โหมีเขียนซองด้วย
ชมรมว่าเครื่องนี้จะแจกซองใสทั้งหมดครับ
เออ
โอ้ยแต่ก็ก็รู้เลยดีกว่า
แจกซองใสครับ
เออก
ลุ่มนี้ต้องแจกซองใสอย่างเดียวเพราะไม่งั้นไม่
ครับนี่แหละครับเอกชัยโยนะครับอยู่อ่างทองครับขอบคุณมากครับ นี่ครับ เจ้าของรีสอร์ทนะครับพี่วุฒินะครับสวัสดีครับพี่วุฒิ
สวัสดีครับ
นี่ครับมีกรณีสิทธิ์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับอยู่นครนายก อ่ามีพระที่หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยพี่วุฒิสะสมรุ่นไหนบ้างเนี่ยส่วนใหญ่โอ้โหนี่มันรุ่นสอง
บารมีรุ่นสองครับพี่
โอ้ มีเนื้อเงินนวะ
แล้วก็เนื้อเงินลงยาครับ
ลงยาโอ้ โอ้ซุ่มเนาะ เออนี่นะครับ แล้วชุดที่อยู่ในคอล่ะ
มีชนะจนองค์เดียวครับ
นี่นะครับ
เชื่อม
นี่ครับถึงบอกว่าสายหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยส่วนใหญ่ชนะจนนะครับ
ครับ
เนื้อทองแดงนะครับ
ครับ
นี่ครับ เจ้าของรีสอร์ทบ้านสวนอะไรนะ
บ้านสวนบัวครับ
บ้านสวนบัวนะครับอยู่ที่นครนายกนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ทีมงานมาร่วมกิจกรรมที่นี่นะครับพี่วุฒิ
ครับยินดี
ขอบคุณมากครับพี่วุฒิสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับนี่แหละครับเป็นทีมงาน พระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินและเป็นกรรมการรับและตัดสินพระโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับซึ่งมาร่วมกิจกรรมที่ที่สองที่นครนายกนะครับก็มีพระที่ติดกายที่เขาบูชานะครับก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับก็ เห็นกันแล้วนะครับว่าสายหลวงพ่อเพี้ยนนะครับศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยนเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง Sornor Channel นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ที่ลงยาถือว่าสวยมากเลยนะ